สวัสดีครับกว่างชนล้านนาครับกว่างชนขวัญใจคนเดิมครับผม อ้าวสวัสดีครับผมอันนี้เป็นแหมชุดหนึ่งนะครับ ที่เราจะเอาลง ให้ลูกค้าได้เล่นนะครับเนอวันพุธนี้นะครับ นะครับอ้าวเอาเอาเอาดูเป็นตัวอย่างนะครับ ผมให้ดูเป็นตัวอย่างว่าหน้าแมง ชุดของผมณวันนี้เป็นอย่างไรพ่องนะครับ จังอี้นะครับกวางนะครับเนอ นะครับพอนะครับเนอะ นะครับอย่างอี้นะครับกวาง นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นแมง อ่าเป็นกวางที่ผม จะเอาลงไว้บนพุกนะครับ เอาให้ลูกค้าหน้าร้านนะครับเนอะนะครับเอามาแบ่งปันนะครับบอกว่าจะเป็นในไลฟ์ก็ดีนะครับเนาะในไลฟ์ก็ดีหรือว่าใน อ่าหน้าร้านก็ดีเนาะนะครับ อันนี้จะเป็นแมงนะครับแมงขวัญใจคนเดิมที่ผม นะครับอยากนำเสนอเนอะแล้วก็ บอกเลยว่ามีหลายๆมีหลายๆทรงนะครับมีหลายๆแบบหลายๆเอ่อนะครับ ที่ผมอยากจะนำเสนอ นะครับนี่ดูแมงนี่นะครับ นะครับ
งานกว้าง
ถ้ารูปบลอบ่ต้อง ผมบอกเลยว่าบัดใจคนใจคนเดิมนะฮะ <laughs> นะครับอ่ามาหาผมนะครับ ถ้ารูปบลอนี่ผมบอกเลยว่าบัดใจแมงปัจจัยคนเดิมนะครับ อันนี้เป็นเป็นแค่ตัวอย่างนะครับเป็นแค่ตัวอย่างนะครับเนี่ย นะครับเป็นแค่ตัวอย่างนะครับแล้วหลายหลายร้อยนะครับ ที่ผมจะให้ดูนี่ครับ อันนี้เพียงตัวอย่างนะครับเนี่ย แล้วเป็นสายดีๆทั้งนั้นนะครับผมมองเห็น นะครับแต่ละสายนะครับเนี่ยเป็นสายดีๆทั้งนั้นนะครับที่จะเอามาแบ่งปันบรรพุกนะครับเนอะนะครับลูกค้าท่านใดอยากได้แมงจนนะครับเนาะ คัดทรงพิเศษหรือว่าแมง เกรด วี พี นะครับผมบอกเลยว่ามีแบ่งปันนะครับเนาะ มีแบ่งปันให้ลูกค้าได้เลือกได้เล่นนะครับเนอะ นะครับวันพรุ่งนี้นะครับกว่างชนขวัญใจคนเดิมนะครับ อยากได้แมงงามๆแมงหล่อๆนะครับเนาะแมงเกรด B พรีเมียมนะครับเนอะ นะครับมาแอลหาผมได้เนอะนะครับผม ชุดนี้นะครับเนาะ รีวิวให้ดู นะครับรีวิวให้ดู โอ้โหตัวนี้มันงอนเนาะ อันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ <laughs> มีเจ้าของแล้วนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วเจอกันครับผมพรุ่งนี้นะครับ